เอากะมาต่อกันที่2นะครับหลังจากเมื่อวานนะครับติด40แรงแนวยกมันนะครับอยู่ นะครับ โคราชเขานะครับผม แถวเทพารักษ์นะครับแล้วก็แล่นขึ้นมานอน นะครับอยู่ที่ศรีเทพเพชรบูรณ์เขานะครับแถวนี้เขาเจ้าก็เฮ็ดอ้อยหลายนะครับเด้อทั้งอ้อยทั้งมันนะครับ แถวศรีเทพนะครับ เมืองมรดกโลกนะครับผม อยู่แถวๆมรดกโลกนะบ่ไกลกันดอกนะครับเมืองศรีเทพนะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์เขานะครับตัวนี้จะเป็นคีบนะครับคีบสีน้ำเงินนะครับคีบอ้อยนะครับ เดี๋ยวพี่น้องคอยติดตามเบิ่งนะครับผมคีบอ้อยกับติดนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับผมติดอาทิตย์หนึ่งประมาณ2ตัวนะครับตัวนี้ กำลังเร่งผลิตอยู่นะครับ เป็น40แรงนะครับด้วยตัวนี้40แรงสีน้ำเงินนะครับ คีบนะครับอ้อยลูกผสมนะครับ ระหว่างแนวยกมันกับนะครับ คีบแต่ว่าเขากะโครงสร้างกะใหญ่ขึ้นกว่าแนวยกมันอยู่นะครับ อยู่เมืองศรีเทพนะครับบ้านเตาถ่านนะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์นะพี่น้องเด้อ น่าจะใช้เวลาอยู่ 3-4 ชั่วโมงนะครับในการติดตั้ง คีบอ้อยนะครับพี่น้องคอยตะเบิงนะครับตอนมันแล้วนะครับเด้อกำลังย้ายรถออกมานะครับ จากเขาติดตั้งมานะครับผมกะนะครับ เรียบร้อยนะพี่น้องเด้อนะครับ L4018 นะครับตัวนี้ โอ้ยังงามเลยพี่น้อง มาเอกมาเอก นะครับ นะครับสูงครับผม บักงามๆเลยบัตรเนี่ย ครับ รถน้อยนะครับค่อยๆคีบเลยพี่น้องเด้อ นะครับ เฮ็ดยาวอยู่นี่ก็บ่ได้ดอกพี่น้องเพราะว่าก็เฮ็ดตามนะครับสัดส่วนของรถนะครับ วางลงดู ครับ ลงมาลงมานะครับพวกบูทพวกหยังนะครับ ตอดเปลี่ยนได้นะครับลงมาลงมา ขันตัวนั้นนี่นะตัว แป๊บแป๊บ กำลังไหลน้ำมันอยู่พี่น้องเด้อนะครับจุดใดมันหัวมันซึมนะครับ นะครับ
เติมน้ำมันก่อน
ขันเข้าอีก เส้นเดียว ต้องไล่น้ำมันนะครับ เพราะมันห่อนน้ำมันมันสิซึมมันหยังเขาก็ต้องไล่เพิ่มอีกนะครับ ขายแต่ตัวนี้ก็ได้แล้วกันเอาอันเทปอันนั้นขัน
เออใครขึ้นหน่อยเลย เอากาวหยอด
เส้นนั้นแหละตัว นะครับ กะเสร็จจากนี้กะสิไปนะครับติดแนวยกมันต่ออีกนะครับ
น้ำมันเริ่ม สามสี่หมดแล้วครับ
อยู่ที่จังหวัด
มันไปรับสายหลายแล้วนี่
อุบลนะครับ บุญทลิกแล้วก็ ศรีสะเกษอยู่ที่ขุนหารนะครับ
ฮะ
แล้วก็สุรินทร์นะครับ อยู่ที่สังขะนะครับบ้านภูมินิยมนะครับเด้อภูมินิยมน่าจะเป็น MU นะครับขุนหารเป็น 40 แรง
อะไรขันเราจะ
แล้วก็บุญทลิกอุบลที่เป็น ยันมานะครับยันมา39แรงนะครับ
ยิงแล้ว
แล้วก็นะครับ รอบ2ก็จะเป็น36แรง2คันนะครับ อยู่ที่ขุนหารบ่ครับหลังจากนั้นเขาก็จะไปติดคีบนะครับ อยู่ที่ขอนแก่นนะครับ แถวแถวอย่างบ่รู้มันเป็นอำเภอบ่ค่อยได้คุ้นหูนะครับ ตัวนี้เขาก็จะดึงหลังคาให้นะครับ จอนดงจอนเดียเขาก็จะดึงให้นะครับรถรุ่นนี้เขาก็จะดึงให้ยาวนะครับ นี่ก็รถน้อยเขาก็จะดึงจากนี่นะครับเด้อนี่ ดึงให้มันเป็นซี่เสานะครับ ครับช่องทางการติดตามพี่น้องนะครับ รถน้อยเอาบ่อใบดันนี่ไปตกใส่ขาของเด้ นะครับคีบก็ที่เป็นคีบลักษณะแบบนี้นะครับ หนักเด้อพี่น้องเด้อเป็น100 โลนะครับ สับปะรดขันเป็นบ่เอ๊ะขันไป ขันไปเป็นนี่โอเคกระบอกดำพี่น้องนะครับ ตัวนี้ก็สามารถถอดครึ่งหนึ่งได้เด้อพ่อ ถอดแล้วก็อ้าปากงบไว้แล้วก็นี่แหละน็อต ที่ตัวนี้แล้วก็ดึงตัวนี้ออก นะครับ หัวอัจฉริบีกับมีนะครับเด้อนี่ นะครับสายขวาไตบูทนะครับ ตัวนี้เขาก็จะดึงหลังคาให้นะครับ นี่ เวลาเขาถอดก็ถอดได้เบิดทุกชิ้นด้วยกันนะครับ ตัวนี้ก็ขาค้ำนะครับ ตัวนี้ที่เป็นน็อต1 นิ้วพี่น้องเด้อเด็กหนา4 หุนนะครับ นั่นก็1 นิ้วนะครับ นะครับ เหมือน คล้ายๆลูกผสมนะครับ แต่ว่าเสาก็จะใหญ่กว่าลูกไอ้แนวยกมันอยู่นะครับ เสามันจะใหญ่กว่ากันอยู่แล้วนะครับ พวกนี้เป็นเหล็กหนา4ข้างบดเลยนะครับ ตัวนี้จะมางัดกันอยู่ข้างในเด้อพี่น้องเด้อ มันจะมางัดกันอยู่ข้างในประมาณ นะครับ40 เซนนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ข้างล่าง2นะครับ ตัวนี้จะมางัดกันอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวพุ่นก็เสียบไฟพุ่นนะครับ40แรงนะครับขีดพอประมาณก็พอแล้วพี่น้อง นะครับ ตัวนี้ อยู่ที่เพชรบูรณ์นะครับ ผม อำเภอศรีเทพนะครับ เหยียบซีใกล้ๆนะครับ มาเบิ่งได้เลยนะครับ ตัวนี้เพิ่นเฮ็ดอ้อยหลายครับเฮ็ดเกษตรหลายอย่างหลายแนวบ้านนี่ ข้าวโพดก็มีอ้อยก็มีมันก็มีหลายอย่างครับ พืชล้มลุกก็หลายนะครับ พวกบักอื้อบักหยังโอ้หลายครับพี่น้องเข้ามาในเพชรบูรณ์ พี่น้องยังไว้พอกันนะครับขั้นต่อไปเลยนะครับ